สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่นะครับ ระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม ของชาวราศีมังกรพฤษภกัน แล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นของชาวราศีมังกร คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ ชาวราศีมังกรคนโสดท่านใดที่มาดูดวงในคลิปนี้ ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกกับแฟนหรือเลิกกับแฟนไปนานแล้ว ก่อนดูคลิปนี้อยากรบกวนให้คุณกลับไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนเนาะ ถ้าคุณไปดูแล้วไอ้ดวงความรักคนที่มีคู่แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดออกจากกันนะครับ ก็ให้ดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ต่อไปได้เลย แต่ถ้าเกิดไปดูแล้วเนี่ยมันไม่ตรงแล้วอะนะ อันนี้แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักหลุดกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ คุณกลายเป็นคนโสดเต็มร้อยแล้ว คุณถึงมาดูดวงในคลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ชาวราศีมังกรคนโสดว่าปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง ปัจจุบันนับคือเอ่อวันที่ลงคลิปหรือวันที่ แปด ตุลาคมนะครับ ช่วงนี้คุณก็รู้สึกมีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเงาเงามากในเรื่องความรักเนาะ เพราะคุณอยากให้มีคนมาเติมเต็มมาอยากให้มีคนมาเข้าใจคุณ อยากมีคนเข้ามาให้แชร์ความรู้สึกนะครับ เพราะคุณรู้สึกว่าช่วงนี้มันมีปัญหาต่างๆมากมาย อยาก อยากให้มีคนมาแชร์ อยากให้มีคนมาแชร์ อยากให้มีคนมาเล่าเรื่อง อะไรอย่างนี้กันเนาะ แต่มันยังไม่มีเข้ามานะครับ ช่วงนี้คุณเองค่อนข้างรู้สึกเหงาๆเบื่อๆบ้าง คุณ คุณพยายามเรียกอะไรรอคอยตัวจริงอยู่ คนที่จะเข้ามา เป็นคนที่รักคุณจริงได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอนาคตเนาะ ระหว่างวันที่เอ่อเก้าถึงยี่สิบสอง ตุลาคม มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ นะครับ เดี๋ยวมาดูเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะจ๊ะ ชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า ตุลาคม ส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ โดยปกติในเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้ แต่จะมีชาวราศีมังกรบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู เก้า ถึง สิบห้า ตุลาคมกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะมังกรคนโสด ช่วงนี้คุณจะมีกิจกรรมไปนู่นไปนี่ ได้รับมอบหมายงานทำนู่นทำนี่นะทำอะไรสิ่งใหม่ๆ แล้วเรื่องความรักก็ยังไม่มีคนเข้ามาเลยนะ คุณก็มีความรู้สึกเหงาบ้างและบางครั้งบางคราวกลับไปคิดถึงเรื่องเก่าๆที่มันแย่ๆในเรื่องความรักนะครับ เพราะคุณก็รู้สึกว่า อืม ช่วงนี้รู้สึกจะมีค่อนข้างมีความเหงาเยอะเนาะมังกรนะครับ คิดกลับไปกลับมาระวังเรื่องความคิดเยอะนิดนึง เพราะคุณคิดเยอะแล้วคุณจะเครียดเนาะ จะมีความเศร้าความเครียดจิตตกเกิดขึ้นเนาะ แต่มันไม่ได้มากหรอก แต่มันก็ ไม่ควรไปคิดอะเนาะ เพราะว่ามันทำให้คุณ มันบั่นทอนพลังงานคุณไปนะครับ เพราะว่า คือคุณจะตั้งคำถามกับตัวเอง มีความสงสัย มีการตั้งคำถาม คิดนู่นคิดนี่ในช่วงนี้ และระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ ยี่สิบสอง ตุลาคมล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ ชาวมังกรคนโสด ในช่วงนี้คุณก็ยังอยู่คนเดียวเหมือนเดิมอยู่ ยังไม่ค่อยมีใครเข้ามา แล้วก็ช่วงนี้ระวังนิดนึงเนาะ เออ ระวังเรื่องการมาสาย หรือการทำอะไรไม่เสร็จตามกำหนดการ แล้วจะโดนตำหนิโดนว่าได้ ฉะนั้นถ้ามีอะไรทำในช่วงนี้พยายามทำเร่งเร่ง เออ พยายามอย่าผัด พยายามทำให้ทันทันเวลาแล้วกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการมาสายหรือหรืองานที่รับมอบหมายนะครับ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยช่วงนี้อาจจะไปเจอคนที่ค่อนข้างดูน่าสนใจเกิดขึ้น แต่เพียงแต่ว่ามันก็ยังไม่มีการพัฒนาทั้งสิ้นนะครับ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกเบื่อๆมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าพอทุกอย่างมันเบื่อๆเซ็งๆอ่ะ อารมณ์เรื่องการทำงาน เรื่องการชีวิตมันก็ค่อนข้าง drop ไปเนาะ รู้สึกแบบเบื่อๆเซ็งๆ ไม่ค่อยอยากทำอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ ช่วงนี้นะครับ ก็จบการดูดวงความรักคนโสดของชาวราศีมังกรในแค่นี้เนาะ ชาวราศีมังกรมังกรคนโสดท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติม มีคำถามเพิ่มเติม หรือจะดูเรื่องคู่ที่จะเข้ามาใหม่ นะครับ ก็แอดไลน์มาได้เนาะ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้แล้วจ้ะ ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีพฤษภนะครับ นะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่ของชาวราศีพฤษภ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ชาวราศีพฤษภคนโสดท่านใดที่มาดูดวงในคลิปนี้เนาะไม่ว่าจะเพิ่งเลิกกับแฟนหรือเลิกกันไปนานแล้วก่อนดูคลิปนี้อยากรบกวนให้คุณกลับไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนนะถ้าคุณไปดูแล้วเนี่ยไอ้ดวงความรักคนที่มีคู่เนี่ยแล้วคุณรู้สึกว่า มันยังตรงอยู่เลยอันนี้แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่า ยังไม่ได้หลุดออกจากกันก็ให้ดูคำให้ดูคลิปนั้นเป็นหลักไปเลยแต่ถ้าเกิดใครไปดูมาแล้วเนี่ยไอ้ดวงความรักคนที่มีคู่แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นตรงเลยอันนี้แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าหลุดจากกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณถึงมาดูดวงในคลิปนี้ได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะชาวราศี พฤษภคนโสดว่า ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างเนาะปัจจุบันนับตั้งแต่วันที่ลงคลิปถึงแปดตุลาคมนะครับ ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้ก็ทำงานหาเงินงกงกงกมากๆเลยเนาะแก้ไขปัญหาโดนตำหนิโดนว่าอะไรไม่รู้เรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดเลยนะส่วนเรื่องความรักก็อยากมีนะแต่เวลาช่วงนี้ไม่ค่อยมีจริงๆมันรัดตัวมากๆในการที่ต้องเคลียร์ปัญหาแก้ไขปัญหาแล้วก็ต้องทำโปรเจกต์ทำอะไรต่างๆให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเนาะ นะครับช่วงความรักอยากมีไหมอยากมีแต่ช่วงนี้ฉันงานยุ่งมากหรือมีธุระรัดตัวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูในอนาคตเนาะว่าระหว่างวันที่เก้าถึงยี่สิบสองตุลาจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่เก้าถึงสิบห้าตุลาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่สิบหกถึงยี่สิบสองตุลาคม โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้แต่จะมีชาวราศีโอ พฤษภบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดูเนาะพฤษภคนโสดในช่วงเก้าถึงสิบห้าตุลาคมเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้ยโชค เอา บางส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะพฤษภปี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้จะมีคนมาจีบมาชื่นชมมาชอบคุณด้วยนะในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาดาหน้าเข้ามาหาคุณเลยอันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ส่วนส่วนท่านอื่นเนี่ย โดยโดยอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ยัง อาจจะมีการไปชื่นชมหรือแอบเหล่ๆหรือมองๆใครที่คุณดูน่าสนใจเกิดขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่มีการพัฒนาอะไรเพราะคุณรู้สึกว่าช่วงนี้ปัญหาฉันยังเยอะอยู่นะเยอะมากๆเลยฉันยังไม่พร้อมที่จะมีใครถามว่าอยากมีไหมอยากมีอยากจะมีปฏิสัมพันธ์อยากจะไปนู่นนี่นั่นแต่ว่า <laughs> ฉัน มีปัญหาฉันไม่มีเวลาฉันมีธุระฉันมีงานที่มันเยอะแยะไปหมดเลยไม่สามารถปลีกตัวไปในเรื่องความรักได้มันเหงาไหมมันเหงา <laughs> นะครับ และระหว่างวันที่เอ่อสิบหกถึงยี่สิบสองตุลาคมล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ ในช่วงนี้ช่วงนี้ก็รู้สึกได้จะมองว่าคนอื่นมีแฟนมีความรักตัวเองก็แบบยังไม่มีใครเลยยังต้องอยู่คนเดียวอยู่เลยต้องเคลียร์เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องอะไรเยอะแยะไปหมดเลยมีจะมีปัญหาเรื่อง เอ่อเรื่องงานเรื่องคนรอบตัวเข้ามาให้คุณแก้ให้คุณทำเนี่ยไม่ว่างไม่ว่างไม่เว้นเลยเนาะช่วงนี้แล้วคุณจะค่อนข้างเหนื่อยมากๆแล้วคุณจะรู้สึกแบบว่าโอ้ยพอได้ไหมเรื่องเนี้ย <laughs> เรื่องงานเรื่องอื่นเรื่องธุระอะไรเนี่ยฉันเหนื่อยจังเลยประมาณนี้จะมีความเบื่อเบื่อเกิดขึ้นในช่วงนี้ นะครับชาวราศีพฤษภบางท่านนะ ไม่ใช่ทั้งหมดเนาะ <laughs> บางท่านจะรู้สึกอยากไปปลดปล่อยโดยการไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เกิดขึ้นด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ก็ก็จะไปเจอคนน่าสนใจบ้างแต่ก็จะไม่ใช่หลักระยะยาวเนาะ ก็จบการดูดวงความรักคนโสดชาวราศีพฤษภไว้แค่นี้นะครับชาวราศีพฤษภคนโสดท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้เนาะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีโอ กันเนาะ นี่ครับช่วงนี้จะเป็นการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่นะครับของชาวราศีกัน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอแยกอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ชาวราศีกันคนโสดท่านใดที่มาดูดวงในคลิปนี้ไม่ว่าจะเพิ่ง เออไม่ว่าจะเพิ่งเลิกกับแฟนหรือเลิกกันไปนานแล้วเนาะแล้วคุณมาดูดวงในคลิปในคลิปนี้เนี่ยก่อนดูคลิปนี้อยากรบกวนให้คุณกลับไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ ถ้าคุณกลับไปดูแล้วเนี่ยไอ้ดวงความรักคนที่มีคู่เนี่ย นะ เออแล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดออกจากกันนะครับก็ให้ดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ต่อไปได้เลย แต่ถ้าเกิดชาวราศีกันท่านใดเนี่ยที่ไปดูดวงความรักคนที่มีคู่แล้วแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรงแล้ว อันนี้แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดจากกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะคุณกลายเป็นคนโสดแล้วคุณถึงมาดูดวงในคลิปนี้ได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีกันคนโสดว่าในช่วงปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะครับช่วงปัจจุบันคือนับตั้งแต่วันที่แปดตุลาคมเนาะ ช่วงนี้คุณก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากมีใครเท่าไหร่ในช่วงนี้มีอารมณ์เบื่อๆน้อยๆเนาะเพราะกลัวเพราะกลัวว่าถ้ามีแฟนเดี๋ยวไม่เดี๋ยวแม่ก็ต้องเอามาสร้างปัญหาให้ฉันอีกตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวเมคเงินทำงานก่อนดีกว่าไหมในเรื่องแฟนเนี่ย เหนื่อยไม่อยากพักมากๆเลยเลยไม่ค่อยอยากมีแต่จริงๆถ้าอยากถ้ามีแล้วดีก็อยากมีนะแต่ถ้าเกิดมีแล้วมันเหนื่อยเนี่ยไม่เอานะนะครับเป็นลักษณะนั้น เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตระหว่างวันที่เก้าถึงยี่สิบสองตุลาคมเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ มาดูกันเนาะ ไพ่แบ่งเป็นสองชุด ชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า ตุลาคมนะครับ ส่วนไพ่ชุดด้านล่างคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง ตุลาคมเนาะ มาดู เก้าถึงสิบห้า ตุลาคม โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้ แต่จะมีชาวราศีกันบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างเนาะ มาดู เก้าถึงสิบห้า ตุลาคมก่อนละกันเป็นยังไงบ้างจ๊ะ ชาวกันคนโสด ช่วงนี้คุณรู้ โอ้ยยินดีด้วยนะ จะมีชาวราศีกันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ จะมีการเตรียมตัวสละโสดเกิดขึ้นได้นะ อันนี้ส่วนน้อยนะ จะมีช่วงนี้จะมีคนเข้ามาจีบมาเผยความในใจจนมันสามารถพัฒนาเกิดขึ้นได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จะยินดีด้วย แต่ส่วนที่เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่มาดูต่อจ้า <laughs> ก็ยังโสดเหมือนเดิมเนาะ ช่วงนี้คุณก็ยังเออไม่ค่อยเปิดใจมองใครด้วยเท่าไหร่ เพราะคุณรู้สึกว่ากำลังสนุกกับงาน หรือหน้าที่ที่ทำ หน้าที่ได้รับมอบหมาย จนค่อนข้างทำออกมาในค่อนข้างดีมากๆ เพราะคุณค่อนข้างทุ่มเทในเรื่องการงานและการเงินมากๆเลย ฉะนั้นในเรื่องความรักเนี่ย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาไปสนใจหรือโฟกัสเท่าไหร่ เพราะคุณเอามาทุ่มเทให้กับอีกอย่างหนึ่งมากกว่านะครับ และระหว่างวันที่เอ่อสิบหกถึงยี่สิบสอง ตุลาล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ สิบหกถึงยี่สิบสอง ตุลาช่วงนี้ก็จะมีคนมาชื่นชม ชื่นชอบ แล้วก็การงาน การงานหรือเอ่อการงานคุณเนี่ยจะได้รับคำได้รับคำชื่นชมผลตอบรับที่ดีมากๆเลย ซึ่งคุณก็รู้สึกค่อนข้างแฮปปี้และมีความสุข แล้วก็เอ่อ อันนี้ก็สำหรับคนที่ได้โดนจีบมาก่อนในที่ที่ที่แล้วอะเนาะ ก็จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ค่อนข้างไปได้ดีเลยแหละนะ อ่ะนะ อันนี้สำหรับคนที่ มีคนมาจีบเนาะ แต่คนที่คนไม่จีบเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็ มันจะไปเปลี่ยนไปเป็นเรื่องงานแทน จะรับความเป็นเรื่องงานแทนนะ แล้วก็เออในคนส่วนใหญ่ที่ที่ไม่ที่ไม่มีใครเข้ามาเนี่ย ก็จะทำไประวังนิดนึงเนาะ เออเด่นมากจะเด่นมากจะเป็นภัยถ้าคุณทำการงานค่อนข้างประสบความสำเร็จเนี่ยหรือมีชื่อเสียงเกิดขึ้นเนี่ยจะโดนคนหมั่นไส้คนเพ่งเล็งเกิดขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะให้อยู่เฉยๆไปต้องมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดนะครับ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าเออ ฉันเครียดอยู่ฉันมีปัญหาอยู่ฉันขอไปโฟกัสเรื่องงานก่อนดีกว่า อยากไปทุ่มเทให้งานประสบความสำเร็จแล้วยังเจอพวกขี้ฉาอีกเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะมันมันทำให้คุณไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องงานเท่าไหร่นะครับเอ้ยไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่ นะก็จบการดูดวงความรักคนโสดของชาวราศีกันไว้แค่นี้เนาะชาวราศีกันท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะ